สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวครับ ดูก้มหน้าก้มตาแต่งตัวนะคะ พอดีแม่กิ่งเอานั่งเนาะ เอาเขานั่ง วันนี้บุญมี อู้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 ทำอะไรลูกทำอะไรลูก วันนี้บุญมีของเราอยู่กับน้องๆเยอะเลยนะคะ ในห้องน้องๆน้องๆเข้ามา เข้ามาอยู่ด้วยเยอะแยะเลย มีใครบ้าง มีทองหยด ทองหยด แล้วก็ใคร แม่ทองมา แล้วก็ทองเต็มนะคะ แล้วก็นี่เสือน้อย สายฝน ใช่ไหมลูก แล้วพี่ทองหยอดด้วยครับ ทองหยอดแล้วก็ทองก้อนนะคะ ทองก้อนวันนี้บุกห้องนอนแม่กันเลยค่ะ แล้วก็ทางนั้นใคร ทองจันทร์ อาชาตุน ชาตุนคนสวยด้วยนะคะ คนนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ คนนี้พลาดไม่ได้เลย กลุ่มนี้จะพลาดไม่ได้ แล้วพี่ทองมี แล้วก็วันนี้ทองอ้นด้วยนะคะ วันนี้ทองอ้นด้วย ทองอ้นของเราก็มา ทองเต็ม เต็มจริงๆค่ะ สำหรับทองเต็มของเรา บุกห้องนอนแม่นะคะ บุกห้องนอนแม่กัน ตัวตึงทั้งหลาย ส่วนบุญมีของเรานะคะ แต่งตัวใหญ่เลยค่ะ แต่งตัวใหญ่เลยเนาะ อันนี้แผลกดทับของบุญมีนะคะ มีบางท่านถามแม่กิ่งมาว่า แผลกดทับของบุญมีหายหรือยัง แผลกดทับน้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแบบว่าแข็งๆแบบนี้ค่ะ รอบก่อนที่ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยโกนขนตรงส่วนแผลให้เนาะ โกนขนตรงส่วนนี้ให้ แต่งตัวเหรอลูก ฮะ ให้นั่งนะคะ นั่งไปนั่งมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ นั่งไปนั่งมาก็ค่อยเอนลง เอนลง นั่งดีๆไหมลูก นั่งแบบนี้มันเมื่อยไหม แต่แม่กิ่งเอาเขานั่งดีๆก่อนนะคะ ให้นั่งท่าใหม่แล้วนะคะ นั่งตรง แต่เดี๋ยวก็คงเอนนะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เห็นน้องๆเข้ามากันเยอะ วันนี้ให้ให้เข้ามากันเยอะนะคะ ดูงอ เดี๋ยวนี้งอเก่งนะคะ งอมือหน้าแต่งตัวเอง เดี๋ยวนี้มือหน้าเขาไม่แข็งโดแล้วนะคะ ไม่แข็งโดแล้ว เขา เขาสามารถงอ เหมือนอย่างที่ ที่แม่กิ่งเคยบอกเนาะ เวลาแม่กิ่งให้ ให้เขากินขนมเลีย เออแม่กิ่งจะยื่นเอาจะไม่ได้จ่อใกล้ๆเขาให้เขายืดตัวเขาก็จะพยายามยืดตัว ยืดคอยืดตัวแล้วก็ยืดแขนนะคะเกร็งแขนงอแขนเข้าไปแม่กิ่งคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะมีส่วนทำให้เขาเริ่มงอแขนได้ เริ่มพังผืดเริ่มไม่ติดพอเขาได้เขาได้งอเรื่อยๆอะค่ะ เขาได้งอเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเขางอเขาจับเขาก็จะไม่จิไม่ร้องนะคะ เมื่อก่อนอะแค่แม่กิ่งแบบจับเขาเขาก็จะร้องเนาะแค่แขนหน้าเนี่ย เขาร้องแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยร้องแล้วนะคะ ไม่ค่อยร้องแล้วก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะดีขึ้นเรื่อยๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ส่วนมุมนี้แต่ละคน ก็จะพากันเนี่ยค่ะ เล่นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันเสร็จก็จะพากันนอนเอกเขนก อาชาตูนชาตูน ชาตูนคนสวยอ่ะ นอนหัวเตียงแม่เลยเหรอลูกเป็นมุมที่นางชอบนะคะ คนละคนละฝั่งกับแม่ทองมา เช้านี้โชว์ตัวบุกห้องนอนแม่เลยค่ะใช่ไหม พากันบุกห้องนอนโชว์ตัวกันเลยใช่ไหมลูก เช้าเช้ามาเท่าที่แม่กิ่งสังเกตบุญมีเขาจะสดชื่นนะคะหน้าตาจะสดใส หูตั้งเลยลูกฮะ ทำไมวันนี้ดูหูตั้งข้างเดียวอ่ะ ฮะ หูตั้งอ่ะหูตั้งอ่ะ จะลุกไปไหนจะลุกไปไหนบุญมีจะลุกไปไหนลูก ฮะ ดูนะคะพยายามที่จะลุก พยายามที่จะลุกเมื่อกี้พยายามหลายรอบแล้วนะคะ พยายามหลายรอบแล้วแม่ ก็เลยไปคว้าโทรศัพท์มา พอแม่คว้าโทรศัพท์มาแล้วทำไมไม่ลุกอ่ะลุกเลยลุกเลยเร็วเร็วดูนะคะมีความพยายาม ดูดูเขาดูเขา ดูเขาเออลุกลุกเร็วลุกเร็วจะลุกไปไหนอ่ะ อ่ะลุกมาลุกมา ลุกมาพ่อพ่อแม่ดูเอานะครับบุญมีจะลุกให้ดูครับ แขนขานะคะดูแขนขาขาข้างหลังชี้โด ขาชี้โดข้างหน้าก็จะพยายาม พยุงตัวเองขึ้นค่ะ พยุงตัวเองลุกขึ้น เอาไงลูก เอาไง ลุกไหม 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 เก่งขึ้นทุกวันนะคะ เก่งขึ้นทุกวันสำหรับบุญมีน้อยของเราเนาะ ยังไงก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ดูพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาจะทำอะไรยังไงบ้าง หนุ่มน้อยหน้ามนของเรานะคะ นั่งมองน้องที่นั่งนั่งนั่งตั้งอ่ะไม่ใช่อะไร มองน้องๆเขาเล่นกันนะคะ มองน้องๆเขาเล่นกัน เดี๋ยวเดือนนี้บ้านเราก็จะมีฉีดวัคซีนอีกแล้วค่ะ มีลูกๆฉีดวัคซีนกันอีกแล้วเนาะ รอบนี้ก็น่าจะฉีดสิบตัวค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่กิ่งจะ ลงชุมชนให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ คงต้อง หนีไม่พ้นต้องขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านอีกแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละกำลังแม่กิ่งเองก็ ไม่มีเนาะ ไม่มีที่จะฉีดวัคซีนให้ลูก ยังไงแม่กิ่งก็ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนะคะ รอบนี้ก็ฉีดสิบตัวค่ะเนาะ ฉีดสิบตัว บุญมีขอความเมตตาให้กับน้องๆด้วยนะครับ ขอความเมตตาพ่อพ่อแม่ให้กับน้องๆได้ฉีดวัคซีนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องๆฉีดวัคซีนประจำปีสิบตัวครับ ในเดือนนี้ครับ แม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญล่วงหน้าด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญล่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งจะลงขออนุญาตลงชุมชนอีกทีนึงนะคะ ขออนุญาตลงชุมชนอีกทีนึง จ้องใหญ่เลยนะคะ จ้องน้องใหญ่เลย งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง คอยดูคลิปให้คอยสนับสนุนทุกอย่าง แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณ ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ